ครับผมสวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ สูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน แปด ปี หกห้า กับฮานอยมัดรวมสี่นอย ก่อนจะไปชมของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะครับผม คำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ก็ยังไม่เคยหลุดนะครับผม ครับผมเดือนนี้น่าจะขอให้รอดทั้งเดือนแล้วก็เข้าทั้งเดือนนะครับผม มาครับ มาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสาม รอบเฉพาะกิจ เชฟหนุ่มให้เด่นไปที่เด่น สอง หก เจ็ด เก้า เฉพาะกิจออก สอง หนึ่ง เจ็ด กับ หก สี่ หก สี่ ดูเชฟหนุ่ม หก มาถูกแล้วแต่จับคู่ให้ไม่ถูก วิ่งลูดที่หกเข้านะครับ ส่วน สอง หนึ่ง เจ็ด เข้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ดูดิเชฟหนุ่มให้ สอง เจ็ด สาม อันนี้มัน สอง หนึ่ง เจ็ด ผิดเป็นแต้มเดียวอีกแล้ว ทำไมตรงนี้ก็ อันนี้ก็ เจ็ด กับ หนึ่ง มา แต่เป็น หก อีก มันผิดอย่างละแต้มเลยชุดนี้ น่าเสียดายเนาะ ส่วนรอบพิเศษออก สี่ แปด สี่ กับ ศูนย์ ศูนย์ ดูมาได้ไง ศูนย์ ศูนย์ คิดว่าเบิ้ลแต่ไม่คิดว่าจะเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ ก็ไม่เข้า แปด สี่ สี่ แปด ไม่เข้า ส่วนปกติออก สี่ สาม เจ็ด กับ เจ็ด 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 เข้านะครับผม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม ตัวเน้นตัวฟันนะครับผม นี่ เหมือนเดิมผิดตัวเดียว สี่ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม ผิดตัวเดียว เจ็ด เจ็ด นี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ตรงนี้ก็มา ส่วน วี ไอ พี ออก แปด หก แปด กับ สอง สาม สอง มา แต่เป็น สอง สี่ เชฟหนุ่มให้ไปมันออก สอง สาม ส่วนรอบ อ่า ไอ้ส่วนสามตัวออก แปด หก แปด หามอีก หก แปด ก็มา หก แปด ใครวิ่งลูกที่หกก็ปังนะครับผม วิ่งลูกที่หกปังเนาะ ส่วนตัวเด่นมา สอง มา หก มา เจ็ด มา เก้า ไม่มาวันนี้ เก้า ตาย มาสามชุด เข้าสี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดนะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์อยู่ ไปครับ ตามต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ กันเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้ไลน์เชฟหนุ่มนะครับเป็นเดี๋ยวเชฟหนุ่มดึงเข้ากลุ่มนะครับ เป็นเอาไว้คุยกันไว้ไม่ได้ให้พิเศษอะไรนะครับแต่ว่าคือเอาไว้คุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็จะเขียนให้นะครับ ไลน์กลุ่มเข้าเชฟหนุ่มก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม เด่นที่วันนี้เด่นตัวเด่นเด่นที่ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่สองนะครับผม วันนี้เราก็จะตามสูตรเหมือนเดิมเราจะไม่ฝืนสูตรนะครับผม มาตัวไหนแล้วก็จะไปอย่างนั้นเราถ้าไปฝืนสูตรเดี๋ยวมันจะเอ่อ พลาดเนาะ วันนี้สามก็ไอ้หนึ่งก็จะเป็น หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งหก ส่วนสองมาอีกแล้วก็จะเป็นสองสี่เมื่อวานออกสองสามวันนี้มัน ก็ต้องไปตามสูตรสองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับผม สี่ หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับมาแล้วสี่เก้าวันนี้ เก้านะครับผม เก้า หนึ่ง เก้าสอง เก้า สาม แล้วก็เป็นเก้าเจ็ดนะครับผมวันนี้ ส่วนคู่เบิ้ลคู่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งเมื่อวานหามกับเบิ้ลมาแล้ว หนึ่งหนึ่งวันนี้จะมาอะไรล่ะ เบิ้ลหน้าเนาะวันนี้น่าจะเบิ้ลหน้า สองสอง สี่สี่ แล้วก็เก้าเก้านะครับผม ชุดสามตัว เกือบแตกเมื่อวานสองรอบ เอาให้แตกนะครับวันนี้ เราจะ ไม่เอาตาม อ่า เราจะ เบิ้ลหน้าเนาะก็จะเป็น อันนี้คือ เชฟหนุ่มความคิดเชฟหนุ่มนะมันน่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งสองวันนี้จัดเบิ้ลหน้าให้เลย เอ่อ สองสองสี่ สี่เก้าเจ็ด แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็จะเป็น เก้า เก้าเก้าสาม วันนี้เชฟหนุ่มชอบว่ามันน่าจะเบิ้ลหน้าแต่ถ้าใครไม่ชอบชุดสามตัวก็เอาตัวเด่นมาจับคู่กันเอาเองนะครับนะครับจับเอาสามตัวก็คือเอาตัวเด่นเนี่ยมาจับเอา ก็ลองดูครับชอบตัวไหนก็ ลองพิจารณาดูตัวส่วนมากตัวเด่นไม่ค่อยพลาดนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับวิ่งลูกที่สอง สอง หนึ่งอะไรวันนี้หนึ่งห้า สอง สองเจ็ด สี่เก้า แล้วก็เก้าสอง ชุด นี้ชอบส่วนตัวนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม คู่เบิ้ลก็จะเป็น สี่สี่หรือสองสองดีเอาสี่สี่ไป ครับผมก็ปีประมาณนี้ใครชอบก็ลองดูนะครับพิจารณาดู มีเข้ามีหลุดแต่เชฟหนุ่มย้ำอีกทีว่าของเชฟหนุ่มยังไม่หลุดนะครับ เอฟ ซี ที่ตามเชฟหนุ่มจะรู้ดีจะเข้าใจนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเข้าแต่กระจายกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ